ผมขออนุญาตที่จะไปกระทู้ถัดไปครับ ขอเรียนเชิญคุณครูประเดิมเติมกล้าครับ เป็นข้าราชการบำนาญอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เชิญครับ
พระสงฆ์นะครับ เป็นเนื้อนาบุญผู้สืบทอดพระพุทธศาสนาโดยตรง ยังมีกิเลสตัณหาราคะยังอยากรู้ อยากเห็นอยากมีอยากดีอยากเด่นอยากดังและก็อยากมีสตังค์ อยากมีสตังค์คนนี้นะครับ ต้อง สึกมาแล้วหลายราย และฉิบหายมาแล้วหลายรูปขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตครับเรื่องจริงผมมาอั้นตั้งใจมาหลายปีแล้ว ครับ เราชาวพุทธ จะกระทำตัวอย่างไร ในเมื่อเนื้อนาบุญเป็นอย่างนี้ ขอฝากท่านวิทยากรช่วยชี้แนะนำด้วยครับผม
พลเอกอรัญครับ
ในระบบสากลเนี่ยวัดก็เป็นสำนักหนึ่งเป็นนิติบุคคลหนึ่งนะมีคณะกรรมการดูแลไม่ใช่เฉพาะเจ้าวาดนะฮะคนในชุมชนน่ะก็ควรจะเข้ามาดูแลเป็นคณะกรรมการแล้วก็ดูแลทรัพย์สิน เวลาใครจะมาทอดกฐินผ้าป่าหรือมาบริจาคให้วัดเนี่ยก็เก็บไว้เป็นของวัดนะครับ แต่มันก็จะมีปัญหาว่า หลวงพ่อคูณนี่ท่านเก่งนะฮะ ท่านทำเครื่องรางของขลังมาเนี่ยทุกคนก็อยากได้หมดนะเป็นแสนเป็นล้านก็ไปจ่ายท่านตกลงว่าจ่ายเงินค่าตะกรุดนี่จะเป็นของวัดหรือของหลวงพ่อคูณนะครับ
เออ
นะครับมันเพราะว่าอย่างนี้เขาไม่มีอ่ะประเทศอื่นเขาไม่มีเครื่องรางของขลังมันมีแต่ประเทศเราเนี่ย ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าหลวงพ่อคูณท่านย้ายจากวัดกอไก่ไปอยู่วัดขอไข่คนมันก็จะตามแห่ไปวัดขอไข่ถูกไหมครับไม่ไปวัดกอไก่อ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้น มันแยกได้ครับในทางกฎหมายก็ทำได้ก็คือว่ามีคณะกรรมการของวัดแล้วก็ดูแล ลัทธิแบบนี้เป็นลัทธิมหายานนะครับถ้าท่านไปในประเทศ เกาหลีประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ที่เขาเป็นมหายานเนี่ยเขาจะแยกพระกับวัด เวลาไปทำบุญก็ทำบุญกับวัดก็มีคณะกรรมการดูแลการใช้จ่ายมีบัญชีตรวจสอบบัญชีได้หมด
เมืองไทยยังแยกไม่ได้จะแก้ยังไง
เมืองไทยเราเป็นหินยานนะครับ ไทยพม่าเขมรลาวเหมือนกันเพราะนั้นเมื่อเรารับระบบพระมาอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลิกแขวนพระกันดีไหมฮะ เลิกแขวนเครื่องรางของขลังผมเนี่ยเป็นทหารมาทั้งชีวิต ลูกน้องที่ตายแขวนพระเต็มคอทั้งนั้นครับ
<laughs>
เวลาไปถามหลวงพ่อบอกว่าทำไมมันถึงตายหลวงพ่อบอกว่า คาถาอาคมแกมันดีสำหรับมีดหอกดาบ
เจอกระสุน
โบราณ เดี๋ยวนี้ระเบิดสู้ไม่ไหว
<laughs>
นะครับถ้าเราลดเรื่องนี้ลงไปเนี่ยมันก็จะทำบุญกับวัดไง
อ่า
ไม่ทำบุญกับหลวงพ่อแล้วไงเพราะนั้นหลวงพ่ออยู่หรือไม่อยู่ก็ได้ไอ้ตอนนี้น่ะดูหมอก็แม่น
อ๋อ
ใช่ไหมครับดูหมอก็แม่นให้หวยก็แม่นใช่ไหมครับเครื่องรางก็ดี ก็ติดหลวงพ่อองค์นี้องค์อื่นก็ไม่ไปครับมันก็เลยไม่กระจาย
ตกลงเราจะปฏิรูปโดยยึดกฎหมายที่อยู่เกี่ยวกับคณะสงฆ์หรือเราจะปฏิรูปโดยยึดพระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติเป็นหลักในการปฏิรูปดีครับ
คือถ้าพระพุทธเจ้าแล้วไม่มีวัดนะครับ
อืม
พระพุทธเจ้าไม่มีวัด
ครับ
นะครับท่านไม่มีวัดท่านก็ไม่ได้บวชกับวัดท่านบวชอยู่ใต้ต้นโพ แล้วสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยพระพุทธเจ้าก็บอกว่าอยู่ที่ใจเรานะครับ
ครับ
ท่านไม่ได้สอนให้เชื่อท่านท่านบอกให้ลองไปทำดู
อืม
ถ้ามันดีก็เอาไม่ดีก็ไม่ต้องเอาแต่เวลาเราไปวัดถามว่าคนไทยไปวัดเนี่ยหนึ่งมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ
ครับ
ไปพึ่งพาเป็นจิตวิทยาสอง อยากมีโชคมีลาภอยากรู้อนาคตอยากเหนียวยิงไม่เข้าฟันไม่เข้ามันก็เป็นถ้าอย่างนี้พระเราอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็ไปตามกันนะครับก็ลอง
อืม
ก่อนจะปฏิรูปศาสนาเนี่ยผมเห็นด้วยนะครับนี่ไม่ได้ว่าไม่ได้เห็นด้วยเห็นด้วย อยากให้ปฏิรูปจิตใจเราด้วยครับ
โอ้น่าสนใจครับพี่อุบลครับ
คือ ต้องยอมรับความจริงว่า โครงสร้างคณะสงฆ์ไทย ไม่สามารถจะจัดการตัวเองได้อย่างเหมาะสม คือโครงสร้างคณะสงฆ์ ก็ไม่ได้แสดงอำนาจอะไรต่อคณะสงฆ์นะเดิมทีเนี่ย สงฆ์ในรูปแบบเรียกอาจจะเรียกว่าพุทธพื้นบ้าน
อืม
พระสงฆ์ก็อยู่ในสายตาของชุมชน จะเลือกพระรูปไหนมา เป็นเจ้าวาดเป็นอะไรก็อยู่ในสายตาของชุมชน
ครับ
ผมเรียกว่าพุทธพื้นบ้าน
อืม
ซึ่งก็ ชุมชนก็แทบจะไม่รู้จักโครงสร้างคณะสงฆ์ด้วยซ้ำ
อืม
เพราะชุมชนก็ดูแลกันเองดูแลพระสงฆ์
ครับ
ผู้ที่มี พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ก็จับสึกก็ไล่ออก อะไร
อัปเปหิออกไป
ก็อเปหิออกไปอันนี้ชุมชนก็จัดการได้อยู่แล้วแต่ว่า ระยะหลังๆเนี่ยโครงสร้างคณะสงฆ์ก็แสดงอำนาจมากขึ้น
อืม
ต้องยอมรับความจริงว่าพระครูหรืออุปัชฌาย์ ก็ต้องจ่ายเหมือนกับครูจะย้ายหรือตำรวจจะเลื่อนชั้นนั่นแหละ ใช่ไหมครับ อันนี้ ก็พระครูเป็นคนเล่าให้ผมฟังเองว่า
อ๋อเหรอพระครูสุรินทร์หรือพระครูอยู่ที่ไหน
ไม่บอกนะครับว่า
<laughs>
ขนาดโครงสร้างคณะสงฆ์จะเลื่อนตำแหน่งก็ต้องจ่ายเหมือนกับข้าราชการอื่นๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับว่าโครงสร้างคณะสงฆ์เนี่ยก็
อืม
มีความ เละเทะที่ไม่ต่างจากระบบราชการอื่น
อืม
เพราะฉะนั้นมันต้องการการกระจายอำนาจเหมือนกับเรื่องอื่นๆที่จะคืนสู่ชุมชน
อืม
ศาสนาพุทธเน้นการดูแลควบคุมตัวเองจากด้านใน
ครับ
มีสติรู้อยู่กับปัจจุบัน เพราะฉะนั้นคนที่จะมาเป็นพระสงฆ์น่าจะต้องมีองค์กรที่จะฝึกฝนหรือหล่อหลอมเพื่อให้พระสงฆ์ในฐานะพุทธบริษัทที่หนึ่งได้แสดงบทบาทเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณจริงๆไม่ใช่พนักงานส่งเสริมการขายเหล็กเส้นอิฐหินปูนทราย
อืม อืม
จะต้องมีงานก่อสร้างเข้าไว้จะได้เกิดเงื่อนไขในการระดมทุน
แล้วสร้างไม่ค่อยจะเสร็จด้วย
ก็จะอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นหนึ่งในการปฏิรูปน่าจะต้องมีองค์กรการศึกษาของสงฆ์ที่จะหล่อหลอมให้สงฆ์เนี่ย
เออ
ได้มีขีดความสามารถที่จะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ
อืม
ตามหลักศาสนาพุทธซึ่งเน้นการรู้จักตนเองจากด้านใน
ครับ
ไม่ใช่พนักงานส่งเสริมการขายวัสดุก่อสร้างครับ
อืมครับน่าสนใจครับคุณครูประเดิมครับเจ้าของกระทู้เห็นอย่างไรครับ
ทำบุญต้องถูกที่ ทำความดีต้องถูกทางและพระที่มีทั้งหลายก็จะอยู่ไม่ได้
อืม
ถ้าอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด ช่างเขาไปแต่ถ้าพูดภาษาตลาดช่างของมัน
อืม อืม
ครับ
เวลาเราดูพระดีๆเนี่ย
แล้วเราไม่ต้องเอามาคิดแล้วก็จะไม่ทุกข์
ฮะ ฮะ
ยิ้มไว้ไม่ต้องทุกข์เคยสุขอย่างไรสุขต่อไปครับผม
เชิญครับ
สำหรับเรื่องของพระจริงๆเราก็เข้าใจ ในฐานะชาวพุทธ แต่ว่า ในส่วนที่เข้าใจก็ปฏิบัติตนได้ดีคือดีทั้งพระและก็ดีทั้ง ชาวพุทธ แต่ในอีกส่วนหนึ่งก็ ปฏิบัติตนไม่ดีก็ทำให้เกิดความเสื่อมเสีย แต่ความเสื่อมเสียในส่วนขององค์กรหรือส่วนตรงนี้นี่มันเป็นเรื่องที่แก้ไขยากมาก
อืม
เพราะคิดว่าเป็นบุญกับบาป ก็บอกว่าใครพูดวิจารณ์พระบาป
อืม
ใครพูดวิจารณ์เรื่องพระไม่ดีเป็นบาปเพราะฉะนั้นบางครั้งบางคราเรารู้ว่าพระแต่ละรูปปฏิบัติอย่างไรเราก็พูดไม่ได้ ถ้าเราพูดไปก็บอกว่านอกคอก
อืม
ไม่อยู่ในสังคมอะไรประมาณอย่างนี้ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ ทีนี้ท่านบอกว่าต้องมีสถาบันเนาะสถาบันให้การศึกษาให้การอบรมจริงๆเหมือนตำรวจทหารหรือครูบาอาจารย์ก่อนที่จะมา ทำการปฏิบัติราชการจริงๆต้องมีการอบรม อบรมเข้ม อบรมได้หลายครั้งแล้วก็จึงให้ปฏิบัติการได้แต่พระสงฆ์จริงๆยังไม่เห็นมี
อืม อืม
ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะปฏิบัติน่าจะทำแต่ปัจจุบันในส่วนที่มียิ่งใหญ่ด้วยระดับชาติระดับประเทศแต่ไม่ทราบสอนพระอย่างไรพระก็ยังคิดในทางที่ไม่อยู่ในทำนองคลองธรรมอยู่ดีสิ่งตรงนี้แหละค่ะที่อยากฝากให้ได้ช่วยปฏิรูปให้สำเร็จด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับด้านหลังนะครับเชิญครับ
เมื่อกี้อาจารย์ประเดิมพูดว่า เป็นพระแล้วมีความอยาก อยากมีอยากดีอยากเด่น อยากมีสตังค์ คำว่าอยากนั่นก็คือตัณหา
อืม
พระยังไม่หมดตัณหาก็มีความอยาก คนเราทุกคน ที่มีความอยาก อยากนู่นอยากนี่อยากกินนั่นกินนี่ เมื่อกี้พูดถึงวัยรุ่นอยากกินเหล้าอยากเที่ยว มันมีความอยากมีตัณหาทั้งนั้น พระที่ไม่หมดกิเลสไม่หมดตัณหาก็มีความอยากมันจึงวุ่น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นฝาก นะฮะฝากไปถึง หลายๆท่าน ว่า วิธีปฏิบัติให้หมดความอยากก็คือพิจารณาตัวเอง พิจารณาว่าทำอย่างไร ให้มีตัณหาลดลง
ครับ
ตัณหาแปลว่าความอยาก อยากจนยึดคืออุปทานมันไปเรื่อย
เอาตามนั้นก่อนนะครับขอบพระคุณครับ